สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินโคราชมานำเสนออีกเช่นเคยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช number 443 ครับ ขายที่ไร่เหมาะสำหรับทำการเกษตรทำสวนทำไร่ครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับผมที่ดินแปลงนี้จะขาย 2 แปลงนะครับ มีแปลงสีแดงและแปลงสีน้ำเงินครับผม สำหรับบริเวณรูปแปลงที่ดินครับ แปลงที่ดินจะติดทางสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตรครับผม ทางสาธารณะจะเป็นทางถนนหินคุกนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะยังไม่มีไฟฟ้าประปานะครับผม แล้วก็จะห่างจากถนนคอนกรีตห่างจากหมู่บ้านถึง 2 กิโลเมตรเลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะไม่เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน สร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือว่าจะสร้างบ้านพักตากอากาศ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างแหล่งชุมชน ห่างจากหมู่บ้าน ห่างจากบ้านเรือนครับ 2 กิโลเมตร ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับผม แต่ที่ดินแปลงนี้ครับสามารถซื้อทำการเกษตรได้ทำสวนทำไร่ได้ครับผม หรือว่าจะซื้อเก็บไว้นะครับ ซื้อปล่อยให้เช่าก็ได้ครับ รูปแปลงที่ดินทั้งสองแปลงก็สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าหากซื้อไว้ติดกันทั้งสองแปลงเลยนะครับ สำหรับที่ดินก็จะเป็นที่ดินเนินสูงนะครับ ดินของเขาก็จะเป็นดินร่วนซุยครับ เหมาะสำหรับปลูกพืชผักลงหัวนะครับ อาจจะปลูกมันสำปะหลังครับลงหัวได้อย่างดีเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ติดกับป่าอนุรักษ์ของชุมชนนะครับ ป่าอนุรักษ์มีเนื้อที่มากกว่า 3,500 ไร่เลยครับ ป่าตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโครงการของหลวงนะครับ ที่เขาอนุรักษ์ต้นไม้ไว้นะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาหมู่บ้านแหล่งชุมชนเพียงแค่ 2 กิโลเมตรครับ ห่างจากถนน4เลนหมายเลข 201 สีคิ้วชัยภูมินะครับ 4 กิโลเมตร ห่างจากปั๊มน้ำมันปตทเซเว่นอีเลฟเว่นโตโยต้าโคราช 1988 ร้านค้า ร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทต่างๆ เพียงแค่ 8 กิโลเมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ เมื่อก่อนจะเป็นแปลงเดียวกันนะครับ ทีนี้เจ้าของที่ได้มาแบ่งพี่แบ่งน้องกันครับ ผมแบ่งคนละครึ่งนะครับ คนละ4ไร่กว่าๆนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ แปลงสีแดงเนื้อที่ 4 ไร่ 65 ตารางวา เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 150,000 บาทต่อไร่ครับสองแปลงนี้ร้องขายเท่ากันเลยนะครับ ไร่ละ 150,000 บาทครับ เนื้อที่ต่างกันอยู่ที่ 4 ไร่ 65 ตารางวา และ 4 ไร่ 91 ตารางวาครับ สำหรับขนาดของที่ดินนะครับ ก็จะตามรูปที่แมนขึ้นให้ชมเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 250 เมตรครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ อยากได้ที่ดินแปลงนี้เก็บไว้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้ตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดเพียงแค่ 13 กิโลเมตรครับ ในตัวอำเภอด่านขุนทดก็จะมีห้างสรรพสินค้าใหญ่นะครับ เช่นโกลบอลเฮาส์บิ๊กซีหรือว่าจะเป็นโลตัสใหญ่ครับ และในตัวอำเภอก็จะมีธนาคารต่างๆ สถานที่ราชการต่างๆ โรงพยาบาล โรงเรียน วิทยาลัยนะครับ เพียงแค่ 13 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินเพียงแค่ 32 กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพสาย 2 38 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชของเราเพียงแค่ 60 กิโลเมตรครับ หรือว่าจะห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ 248 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านหลุง ตำบลสะจระเข้ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ